สวัสดีค่ะ วันนี้ชีวิตติดมูกับสีไดเมทก็กลับมาพบเพื่อนๆอีกครั้ง content นี้สีไดเมทจะพูดถึงอิทธิพลของสีในความเชื่อของจีน เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าทำไมในช่วงเทศกาลสำคัญในวัฒนธรรมของจีน ไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่จีน หรือเทศกาลตรุษจีน วันศาสตร์จีน หรือแม้กระทั่งวันถือศีลกินเจ โดยทั่วไปแล้วจะมีการประดับประดาบ้านเรือน หรือสิ่งของต่างๆ ด้วยสีแดงและสีทอง สีแดงในวัฒนธรรมจีนได้ยกสีแดงไว้เป็นสัญลักษณ์ของความมงคล มีความหมายโดยทั่วไปถึงความโชคดีและความสุข ปกติในช่วงเทศกาลวันตรุษจีนจะมีธรรมเนียมที่ผู้อาวุโสจะมอบอั่งเปาให้แก่ลูกหลาน เพื่อต้อนรับปีใหม่ และให้ศีลให้พรกับคนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งอั่งเปาหรือซองจดหมายสีแดงนั่นเอง ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง การเติบโตงอกงามอีกด้วย นอกจากนี้เรายังจะได้เห็นสีแดงอีกบ่อยครั้งในโอกาสมงคลอื่นๆ เช่น งานแต่งงานตามวัฒนธรรมของจีนก็ใช้สีแดงเป็นเครื่องแสดงถึงความโชคดี ความสุข และการมีอายุยืนยาว สีเหลืองทอง ในทางวิทยาศาสตร์แล้ว สีเหลืองเป็นสีที่ดึงดูดสายตามนุษย์ได้ดีที่สุด ส่วนในวัฒนธรรมจีนนั้นได้ยกสีเหลืองว่าเป็นสีที่สวยที่สุด และมีความหมายว่า สีเหลืองสร้างหยินและหยาง ซึ่งหมายความว่าสีเหลืองเป็นองค์ประกอบของทุกสรรพสิ่ง สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกลาง และความโชคดีบ่อยครั้งที่จะถูกจับคู่กับสีแดง เพื่อใช้ตกแต่งสถานที่เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ทั้งนี้สีเหลืองยังเป็นสีประจำองค์จักรพรรดิจีนในทุกยุคทุกสมัยอีกด้วย หลังจากที่ได้ทราบความหมายของสีแดงและสีเหลืองทองไปแล้ว จะเห็นได้ว่าทั้งสองสีนี้เป็นสีที่มีความหมายในด้านโชคดี ความสุข และความมงคล ซึ่งเหมาะมากหากนำสีดังกล่าวมาตกแต่งบ้าน หรือที่อยู่อาศัยให้ดูสวยและมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น สีไดเมทจึงขอเสนอผลิตภัณฑ์โปรกาดไม่ว่าจะเป็น Exterior หรือ Interior และเฉดสีที่เป็นมงคลนั้นจะเป็น Red Baron ซี ห้าสิบแปด ดับเบิลยู และ Juicy Mango บี หกสิบแปด ดับเบิลยู เพื่อนๆได้รับฟังสาระประโยชน์จากไดเมทแล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามสีไดเมทได้นะคะ และเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อสีหรือสอบถามเรื่องสีสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ